สวัสดีค่ะพบกับน้องรถขายรถนะคะ ในช่อง YouTube อีกเหมือนเดิม วันนี้นะคะน้องรถมีรถสวยๆเข้ามาอีกให้ดูให้ชมกัน ล็อตนี้เข้ามาอยู่ 7-8 คันเลยนะคะ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo ค่ะ ตัว 2.4 Entry คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ รถปี 2020 ไปดูสภาพโดยรวมกันดีกว่าค่ะว่ารถสวยแค่ไหน อันนี้เพิ่งเข้ามานะ ข้างหน้าเป็นหน้าหมูป่าแล้วนะ ที่มีไฟตรง มีไฟเป็นเขี้ยว เป็นจะงอยจะงอย <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไร อันนี้สภาพคือใหม่ๆเข้ามา คือสภาพแรกๆเข้าเลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานอะไรใด ๆนะคะเบาะก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตามคอนโซลด้านหน้าก็ยังสวยอยู่นะคะ ไม่มีร่องรอยจากการใช้งานเลย มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ คันนี้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์อยู่ที่ 134,000 กิโลนะคะ คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะจ๊ะ ใครที่หากระบะเกียร์ออโต้อยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลย รถสวยมากๆนะคะ สวยดี ราคาถูกคุ้มที่สุดก็ที่เราค่ะ สภาพโดยรวมก็คือสวยมากๆ ตามเพดานนะคะ สะอาดสะอ้านดีมากๆนะคะ อันนี้คือสภาพรถเพิ่งเข้านะคะ เพิ่งเข้ามาเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ รถสวยคันนี้ได้ตัว Prerunner ตัวสูง ตัวสูงขนาดไหน <laughs> สูงแบบเรายกไม่ขึ้น ได้แคลิบอยด้วยนะคะนี่สภาพด้านท้ายก็ยังสวยงามอยู่นะคะพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังมองหารถกระบะไปใช้งานนะคะ มีแคลิบอยมาให้พร้อม บรรทุกของไม่เปียกไม่แฉะไม่โดนฝนแน่นอนนะคะ คันนี้ รถตัว 2.4 เอ๊ะ <laughs> เป็นตัว 2.4 Entry นะคะ รถปี 2020 เป็นตัว Prerunner ทั้งหมดเลย เปิดราคาแค่ 565,000 เท่านั้นนะคะ เข้ามาดูมาชมรถกันได้ที่รถบ้านเฮงเฮงเฮง2นะคะ ร้านของเราอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์ค่ะ มาไม่ถูกยังไงนะคะ สามารถโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 099 151 9793 ค่ะ เข้ามาดูมาชมรถกันเยอะๆนะคะ